วันเกิดเขาวันนี้แล้วเขาก็ถามเราว่าเราไปเดินเล่นกันไหมโอเคเราไปเดินเล่นกันวันนี้อากาศดี เดินเล่นของเขากับเดินเล่นของเราไม่เท่ากันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอูเซียโร่อีกครั้งนะคะ ดิฉันชื่ออั๋นนะคะเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักกัน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณสามีดิฉันเองนะคะ วันเกิดของมาร์ตินวันฮาโลวีน สามสิบเอ็ด ตุลาตอนนี้เรากำลังจะทานเค้กกันนะคะ คุณสามีกำลังทำ coffee ตอนเย็นเราจะทำปิ้งย่างกันนะคะ เป็นสไตล์ไทยหรอหรือว่า Asian วันเกิดเขาแต่ว่าเขามาถามเราว่าแบบเราอยากกินอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอาหารเราหน้าตาเป็นยังไง แล้วจากนั้นเราก็จะไป hiking กันนะคะ สภาพอากาศก็ฝนไม่ตกมันดีมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างเนาะ
น้องเหมียวอยากเข้าบ้าน อันนี้โอลิเวอร์นะคะร้องเหมียวใหญ่เลยอยากให้เปิดประตูให้ อันนี้เป็นชีสเค้กฟักทองนะคะ ที่สามีเราเป็นคนทำเอง หน้าแตกหน่อยแต่ก็เหมาะกับธีมฮาโลวีนเนาะ จะบอกว่าชีสเค้กเยอรมันนี่โปรตีนจุกๆนะคะ เพราะว่าพวกเขาใช้ควางนะคะ ไม่ได้ใช้ครีมชีสเหมือนชีสเค้กทั่วไป นี้ก็เป็นห่อขนมลูกอมสำหรับเด็กๆที่จะมาเคาะประตูนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันฮาโลวีนเนาะ เด็กๆก็จะมาเคาะประตูแล้วเราก็จะให้ขนมลูกอมกับเขา
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามา hiking นะคะ เนื่องจากเป็นวันเกิดของสามีดิฉันก็ตามใจเขาหนึ่งวันนะคะ ก็คือว่าวันเกิดเขาวันนี้แล้วเขาก็ถามเราว่าเราไปเดินเล่นกันไหม เราก็ เราก็บอกโอเค เราไปเดินเล่นกันวันนี้อากาศดี เดินเล่นของเขากับเดินเล่นของเราไม่เท่ากันนะคะ ที่ที่เรามา hiking วันนี้นะคะ ก็เดินไม่ยากเนาะ ก็สมกับที่สามีบอกแหละว่าพามาเดินเล่น แต่ว่าวิวสวยมาก Our target is there. ขโมยนะคะ
บุคคลสองคนตรงนั้นคืออั๋นกับสามีเองนะคะ วิวดีมาก ลมก็แรงมากเช่นกันค่ะ สถานที่ hiking ที่เยอรมันเนี่ย เขาจะปักไม้กางเขนอยู่บนยอดเขานะคะ เป็นการบ่งบอกจุดสูงสุดของภูเขาลูกนั้นนะคะ ถ้าใครไป hiking เนี่ย แล้วคุณไปถึงจุดไม้กางเขนของภูเขาลูกนั้น นั่นหมายความว่าเป้าหมายของคุณสำเร็จในการ hiking ในวันนั้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เดินมาร้านอาหารที่อยู่บนภูเขานะคะ วิวดีมาก อั๋นกับสามีเลือกที่จะสั่งแค่เครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าเราสองคนยังไม่หิวเนาะ อั๋นสั่งเป็น Apfelschorle แล้วก็สามีดื่มเบียร์ตามสไตล์ ก็นั่งชมวิวกันมุมนี้มันดีมากนะคะ ดีมาก ถ้าหิมะตกเนี่ยอาจจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างที่สวยงามทั้งสองแบบค่ะ มื้อเย็นมาถึงแล้วนะคะ เย้ เป็นหมูกระทะ อันนี้เป็นหมูที่อั๋นหมักเองนะคะ แล้วก็มีผักต่างๆ เราจะแยกเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นของเรากับสามี แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นของพ่อกับแม่นะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะเราทำเองง่ายมากค่ะทุกคน ดูสูตรตามอินเทอร์เน็ตเนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามอั๋นด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อชมวิดีโอครั้งถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ